อ่ะ
อ้าวนะครับ วันนี้เรามาเจออาจารย์แมวแล้วนะครับ
ซอยกันไป
แม่นะครับ วันนี้เดินทางมาเพื่อที่จะแก้บนนะอาจารย์แมว
ครับก็ได้
เป็นจังไดมื้อนี้
แกบนปู่ขาวไม่ใช่แกบน
มา อ่า
ฮะ
อาจารย์แมว
อาจารย์แมวแก้บนโต๊ะจีนจักโต๊ะนี่
ครับ มันสามสิบบ่
สามสิบ
สามสิบหกโต๊ะ
สามสิบหกโต๊ะ
สิบหกโต๊ะ
เออ
โอ้คือหลายเนาะ
ก็
มีมีมีหยังนำครับ
มีอะไรหรือเปล่า
ก็มีหลายอย่างหลายแนวอยู่ที่จะมาจัดแต่งเลี้ยง
สามสิบหกโต๊ะ
อ่า
อ่า วิญญาณ
ครับ
นำเนาะ ให้เพิ่นได้กินได้อยากนำกัน แต่ว่าส่วนเพิ่นสิจัดแต่งบวงสรวงปู่ขาวก็สิเป็นอีกต่างหาก
อืม อืม
เออ ส่วนเพิ่นสิมาเลี้ยงผู้เลี้ยงคนพี่น้องมาแต่ทางไกลเพิ่นก็จัดไว้นี่นะสามสิบหกโต๊ะ
ครับ
อ่า บ่ได้รวมกับโต๊ะเพิ่นเลี้ยงวิญญาณได
โต๊ะเลี้ยงวิญญาณนี่ต่างหาก
อ่า เลี้ยงวิญญาณก็ต่างหาก
อืมเรื่องวิญญาณนี่
อ่า ผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วนั่นล่ะ มีญาติก็ดีบ่มีญาติก็ดีเนาะ ให้เพิ่นได้มากินมาอยากร่วมกัน
ครับ
เพราะว่าร่วมกับปู่ขาวบ่ได้ เพราะว่าปู่เพิ่นถือศีล
อืม
เด้อ อ่า มื้อนี้ก็ถือว่าเสี่ยเล่เพิ่นก็ได้จัดมาใหญ่พอสมควรอยู่ อ่า ผู้เพิ่นมีใจศรัทธาสร้างน้ำทำบุญ อ่า เพิ่นก็ได้อยู่บ่เซาเนาะ
ครับ
เพิ่นก็สมควรเฮ็ดได้อยู่ดอก บ่ว่าสิเป็นเทิงกลองยาวนั่นล่ะ เพิ่นก็จ้างมา ก็ว่าชื่อดังอยู่แล้วล่ะในภาคเรา
อืม อืม ครับ
เออ ก็พี่น้องก็ถ้าเบิ่งเอา ทีนี้ก็ทำพิธีเลี้ยงบวงสรวงแล้วก็สิเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเพิ่นว่าจั่งซั้น เออ ได้อยู่ได้กิน เราก็จั่งสิได้มาเบิ่งปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดมื้อนี้เนาะ
ครับ
เออ เพิ่นสิให้โตดีหรือบ่ดีก็บ่ทันรู้ใด เออ เพราะว่าพ่อเองก็บ่รู้คือกัน
ครับ
ก็รอจากเพิ่นเด้อ
ครับ
ก็รอว่าเพิ่นนี้เพิ่นสิให้โตดีโตเด็ดเราบ่ เพิ่นได้กินอิ่มหนำสำราญ จิตวิญญาณเพิ่นก็สิช่วยกันมาให้แล้วหวา
ครับ
อ่า จั่งสิได้อยู่ได้กินอีกต่อไป ก็เห็นเพิ่นว่าสิช่วยวัดวาอารามก็แฮ่งบ่ทันเจริญนำเขา เพิ่นก็ว่าจั่งซั้น ที่เพิ่นได้ไปนิมิตคำฝันพ่อน่ะ เออ เพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดจั่งใดงวดเนี่ย ได้กิ้งแท้โพนเพิ่นว่าจั่งซั้น
อืม
อือ เพิ่นให้ปัญหาจั่งใดพ่อก็ยังบ่ทันเข้าใจ แต่มื้อวานนี่ก็เป็นล่ะ พ่อออกมาเบิ่งเพิ่นเทปูนนี่
ครับ
มันร้อนมันร้อนล่ะในตัวเจ้าของก็หายวึบวับวึบวับ โทษเด้ออยู่ในแถวนี้มีผู้เป็นเจ้ามือบ่
อืม
เออ ข้าย้านเจ้าก็อย่าขาย
อืม
เออ เลขเบอร์ คันบ่ย้านเจ้าก็ขายไป พ่อก็พยายามตั้งสติได้ว่าโอ้ยอย่าไปเว้าจั่งซั้นเถาะปู่เอ้ย
อืม
เออมันเป็นการท้าทายเนาะว่าซั้นดอกเออให้มันเป็นจริงซะก่อนจั่งค่อยเว้า
ครับ
เออก็ถือว่าบุญบารมีเพิ่นก็หลายเติบอยู่ดอกแล้วลูกเต้าเหล่าหลานมาอยู่แห่งหนตำบลใดก็ไปนิมิตคำขวัญเพิ่นก็มาฮอดแต่คืนก็หลายเดะ
อืม
เออมาจากเมืองเลยก็อยู่บ่ได้เอออยากแต่มาก็มาฮอดแต่คืนเพิ่นก็ไปหาหม้องหลับหม้องนอนอยู่ตลาดอยู่
อืม ครับ
เออมาฮอดดึกๆอ่าบางคนก็มาเกือบห้าทุ่มก็มีก็เพิ่นก็บ่ได้ให้ยากดอกเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิไปหาหม้องนอนซะก่อนตอนเช้าจั่งสิเข้ามามื้อนี้ก็รู้สึกว่าพี่น้องหลายจังหวัดล่ะมาฮอดมาถึงเด้อ
อืม
เออเพิ่นก็อยากรู้อยากเห็นผู้เพิ่นมีใจศรัทธา
ครับ
เพิ่นก็ได้มาผู้ละเล็กละน้อยร้อยสองร้อยก็ถือว่าน้ำใจเพิ่นน่ะเนาะ
ครับผม
เออเราก็บ่ได้เรียกร้องบ่ได้เอิ้นอิหยังจากเพิ่นเออแต่ว่าคันพ่อถูกพ่อก็สิส่งค่าน้ำมันอยู่ผู้ละร้อยละร้อยซุคน
ครับสาธุ
พ่อก็บ่ถูกเนาะเพิ่นบ่ให้ซื้อแหม
อืม
อือสิไปสิมาก็หั้นนี่ก็ต้องอาศัยรถเพิ่นก็บ่ทันอกทันใจมื้อเช้าก็ย่างออกมาฮอดพี้ตั่วจั่งได้ขี่รถนำเพิ่นมา
อืม
อืมคันว่าสิมาก็ย่างมาเลยเดะ
ครับ
เช้าก็เมื่อยมื้อคืนพ่อก็บ่ได้นอน
อืม
ข้าวก็บ่ได้กินจักว่าเพิ่นบ่พาหิวพาอยากรึจั่งใด
อืม
ก็บอกอยู่ดอกอ้อนวอนเพิ่นว่าปู่เอ้ยอย่ามาให้อั่นร่างกายของผู้ข้าหิวเมื่อยล้าปานนั้นเถาะเออพากินข้าวกินน้ำแหน่ก็อยู่อึ้งตึงอยู่จั่งซั้นเองบ่อยากบ่หิวน้ำหรือมันสิเป็นจั่งใดพ่อก็บ่ได้สำเร็จอรหันต์เดะตัวนี้ก็คืออาศัยเพิ่นเนาะ
<chuckles> ครับ
เออถ้าเพิ่นพาเว้าพาเปิดก็จั่งสิรู้
ครับ
อือคันถามพ่อเองพ่อก็อยู่ธรรมดา
ครับ
หาไม้ปิ้งไก่ส่งห้วยทับทันคือกัน
อืม
เออเด้อ
ครับ
ถ้ารอถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิว่าจั่งใดจากปากปู่ขาวมื้อนี้
อืม สิรู้บ่ครับว่าเสี่ยเล่เขาได้จักบาท จักล้าน
ก็ตัวนี้พ่อก็คือในใจพ่อเองพ่อก็บ่หาญเว้าหาญถามหาญสอเพิ่นเนาะ
ครับ
ก็คิดว่าเพิ่นก็สิได้พอสมควรล่ะเพิ่นจั่งจัดขนาดนี้เนาะ
แม่นอยู่เนาะ
เออเพิ่นได้มีแต่เพิ่นลงทุนหมดนี่บ่แม่นน้อยน้อย
มี กลองยาวนำเนาะ
กลองยาวนี่มันก็สามหมื่นกว่าว่าจั่งซั้น
กลองยาวก็สามหมื่นแล้ว
เออไสเพิ่นก็สั่งปูนสั่งหยังมานี่เดะอุปกรณ์มื้อวานนี่
อืม
ก็หลายเติบ
ก็เท
ไผพี่น้องมาเฮ็ดเนี่ยเพิ่นอิหยังเข้ามาเพิ่นก็บอกให้กินเลยมีแต่เพิ่นจ่ายหมดซุอย่างบ่ว่าแต่สิเป็นข้าวน้ำซ้ำปลาอิหยังก็แม่นของเพิ่นหมดล่ะเพิ่นจัดมานี่เพิ่นก็
ครับ ครับ
เออหลายเติบก็คิดว่าอย่างน้อยก็งบประมาณเพิ่นที่จัดมาหานี่มามื้อนี้ก็คือสิ กะว่าถิ้มไว้โลดเนาะแสนเนาะ
หลักแสน
แสนนี่บ่อยู่ล่ะ
อืม
เออแต่เพิ่นก็ได้มาตลอดเนาะก็ได้ญ้อนบุญบารมีของปู่ขาว
ครับ ครับ
เออบ่ก็ได้ไปนิมิตคำฝันเพิ่นว่าเขาล่อออกถ้าอยากกินอยากอยากนำนี่เต็มหมดเพิ่นว่าจั่งซั้นอืมเพิ่นจั่งได้จัดมาให้เพิ่นก็อยู่บ่ได้คือกันปกติเพิ่นยากงานเพิ่นก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพตั้งแต่ออกจากโรงเรียนป.หกเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ไปได้ดิบได้ดีนั่นล่ะเพิ่นก็ไปมีธุรกิจเพิ่น
อืม
เออเพิ่นก็หยุดงานเพิ่นพาลูกน้องเพิ่นมาหมดซุคน
ครับ
อ่าเออเพิ่นจั่งได้มาจัดมาแต่งให้อ่าเพิ่นบอกว่าถ้าเพิ่นเป็นคือว่างวดนี้ฮอดนี่เพิ่นบอกว่าทางเข้าทางออกเพิ่นก็สิเอาหินคลุกเอาอิหยังมาลงให้หมดนั่นล่ะ
อืม
เอออยากมาช่วยสร้างวัดสร้างวา
ให้ให้เห็นอีกสักไป
ครับแล้วทีนี้ก็งวดสิฮอดเราก็รอถ้าเบิ่งเอาเนาะฟังจากปากปู่เพิ่น
ครับ ครับ
คือพ่อเองอาจารย์แมวเนี่ยก็บ่รู้ใดอืมปกติแล้วก็กินข้าวสามเวลาคือกันบ่ได้ว่าฉันเวลาเดียวบรรลุอรหันต์ใดอืม
อืม
ถ้าเพิ่นบ่พาเว้าพ่อก็บ่รู้จักตัวใดมันสิออกเนาะ
ครับ ก็ต้องท่าก่อนเนาะ
เอออาที่มามื้อนี้ถ้าหากว่าอันใดที่พ่อเว้าผิดไปเด้อหรือว่ามันรุนแรงไปก็ขอโทษขออภัยทุกคนเด้อ
ครับผม
อ่าพร้อมทั้งลูกทั้งหลานนี่ล่ะญาติพี่น้องอ่าบางเที่ยคนเฮามันก็ย่อมมีหม้องผิดแหน่ก็ว่าสิบ่ให้มันเหยียบขึ้นมาเปื้อนดอกขี้ตมขี้ดินมันก็เปื้อนล่ะฮะอาจเพิ่นสิจ่มสิว่าก็บ่รู้เพิ่นดอกตัวนี้
อืม
อืมถ้าเพิ่นว่าก็มื้อหลังมันแห้งก็สิมาล้างให้เพิ่นดอกเนาะ
ครับ
เออ
โต๊ะอาจารย์ครับโต๊ะจีนเท่าไหร่ก็
สามสิบหกโต๊ะเพิ่นว่า
โต๊ะจีนทั้งหมดสามสิบหกโต๊ะ
ครับบ่แม่นจีนดอกคนไทยเรานี่ล่ะครับ
อ๋อโต๊ะโต๊ะเหล้าเนี่ยเอาเขมรซวยเฮานี่แหละ
อืม ตัวนี้มันบ่แม่นของลาวแล้วนี่ของส่วยศรีสะเกษ
ของซวยศรีสะเกษเลย
เออผู้ใดเป็นส่วยก็จะเครียดเด้อล่ะ
อ๋อเอาละบ่าวที่เนี่ยแหละซวย
บ่
แมน
เออก็อย่าเครียดเออเจ้าของเป็นส่วยเนาะ
<laughs> เออสิไปเครียดที่หนัง
เออในทะเบียนบ้านเพิ่นก็บ่ได้ลงว่าคนส่วยดอกเนาะ
แมนคนไทยอะไร
เออ แม่นอยู่
ก็มาเลี่ยง เลี่ยง เลี่ยงปู่ขาว สิบ โต๊ะ ที่เหลือก็ ยี่สิบ
ตัวนี้ตัวที่ด้านหลังนี่อาจสิเป็นเพิ่นสิ
ยี่สิบหก โต๊ะ
อ่า
เชิญจิตวิญญาณอิหยังเข้ามาล่ะมั้งหรือจั่งใดพ่อก็ยังบ่ทันเข้าใจเดะ
ครับ
น่าสิแม่นล่ะเพราะว่า
เออเพิ่นยังจัดหรือว่าจั่งใดก็บ่ทันได้รู้บ่ทันเข้าใจนำเพิ่นคือกัน
ครับ
แล้วแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดเนาะเพิ่
อา
ครับก็
นเจ้าภาพหลักเนาะ
รอติดตามครับ
แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดเพราะว่าพ่อเนี่ยคือบ่ได้อิหยังนำเพิ่นได้คือแค่ว่ามาสื่อสารกับเพิ่นให้
ครับ
เออนอกนั้นก็มีแต่เพิ่นจัดแต่งเอาเองเพิ่นเด้อ
อืม
เออสิ่งที่มันสิเกิดขึ้นมื้อนี้ก็จักเพิ่นเฮ็ดแนวใดพ่อก็บ่ทันรู้คือกันเพียงแต่เพิ่นบอกออกมาก็ออกมาเนาะ
ครับผม
ครับ
คันเว้าเรื่องว่าเลขเบอร์ที่เพิ่นให้ถูกมาสี่งวดซ้อนๆมาแล้วนี่พ่อได้บ่พ่อบ่ได้ใดบ่ได้ เนาะ
คาลัมเขาคาลัม
เพิ่นว่าบ่ให้ซื้อ ก็จักสิซื้อจั่งใด คันสิซื้อก็อย่านะอย่านะอยู่ อืม คันแม่นว่าพอซื้อได้พอสิอยู่หยังส่ำนั้น พอสิได้สามสี่ชั้นแล้ววะบ้านเรือนก็ได้ อืม ทีนี้พ่อเองไร่นาดากาก็บ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นใด เออคิดเบิ่งให้ดีเนาะเป็นตาลิตนเลาอยู่เดะเว้าแล้วก็ได้
เอา
อืมผู้ใดมีหลายๆก็แบ่งให้เฮ็ดแหน่จักไร่จักหยังก็บ่
โอ้ยอย่าไปเฮ็ดเถอะครับมันยาก
บ่บ่เมตตาสงสารผู้บ่มีแหน่บ่ อืม
เกิดก็ว่าผมมีอยู่เชียงใหม่เด้อไปเฮ็ดเด้อสักสองไร่เฮ็ดจังได
ก็เบิ่งให้เบิ่งเบิ่ง เบิ่งให้คักๆเบิ่งติล่ะนั่นกระเป๋า ก็มันขาดเบิ่งติล่ะได้จับมัดมา
อืม
เออเบิ่งเอาแต่เท่านี้ก็พอตัวสิบ่ลีตนบ่
เออ
เป็นหยังมีอยู่เรือนก็บ่เอามาให้พายแหน่จักอัน ว่าสิเอาถิ้ม
เออจะเอายายา
มันก็ถือว่ามันเป็นของเก่าเนาะที่ไป
ของขลังของขลัง
คู่กับผมตลอดน่ะนะผมก็บ่หาญถิ้มเพิ่น
อืม อืม
เออ เด้อ
ครับ
อ่ะนะครับรอติดตามนะครับรอติดตามนะครับรอ
ฝันดีอยู่ตัวน้ำพ่อเนาะเมื่อคืนนี่ค่ะ
ดีครับดีเอาเด้อ
ติดตามอาจารย์แมวนะครับก็
อ่าก็สิมีแค่นั้นล่ะ
รอติดตามนะครับ ว่าปู่ขาวจะให้ตัวไหนเลขอะไรนะครับกับมา
โต๊ะจีนสามสิบหกโต๊ะ
ปู่
เดี๋ยวรอดู
ครับอาจารย์แมวนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มา
เรียงเรียงนะครับผม
รอติดตามนะครับผม